ช่วงที่ผ่านมาโลกออนไลน์ให้ความสนใจเรื่องราวของเด็กชายวัย 12 ปี ชื่อน้องโก๊ะ หลังพ่อของเขาโพสต์คลิป ขณะน้องทำกิจกรรมตามประสาเด็ก แต่ที่สะดุดตาคือทุกครั้งที่ทำกิจกรรม น้องจับ ปิดตา ทั้งปั่นจักรยานอย่างหวาดเสียว เดินไปหยิบเงาะกระป๋องตามคำสั่งของพ่อ หรือแม้แต่ปิดตาถ่ายเลขบนธนบัตรทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าทำได้จริงหรือเป็นเพียงกลเม็ด นายณัฐกรอายุ 45 ปี พ่อของน้องโก๊ะเล่าว่า เขาเริ่มสังเกตความพิเศษของลูกตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว โดยน้องสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ แม้จะมีสิ่งกีดขวาง หรือแม้แต่เศษหินเล็กๆ นอกจากนี้น้องเคยปิดตาปั่นจักรยานเป็นระยะทางยาวถึง 8 กิโลเมตร แม้แต่ตนเองในตอนแรกก็ไม่เชื่อ แต่หลังจากการทดสอบทั้งต่อหน้าและผ่านทางโทรศัพท์ทำให้ปัจจุบันเขาเชื่อว่าลูกอาจมีสัมผัสพิเศษเสมือนมีดวงตาที่ 3 อย่างไรก็ตาม หลังคลิปของน้องโก๊ะกลายเป็นไวรัล กระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามมาอย่างหนัก หลายคนตั้งคำถามว่าเด็กจะสามารถมองลอดผ้าได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพราะผู้ใหญ่พยายามสร้างภาพให้ลูกเป็นเด็กวิเศษมากกว่าความจริง อีกทั้งยังมีคำถามตามมาว่า แม่ของเด็กอยู่ตรงไหน เป็นคนถ่ายคลิปให้ หรือรู้เห็นด้วยหรือไม่ ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นถกเถียงในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวมันเงียบไปหน่อย
โอเคนะ
ครับ
น้องโก๊ะไม่เงยหน้าได้ไหมครับ
ต่ำลงมาหน่อย
ก็ได้อยู่ครับ
ทำไมต้องจับผ้า
มันไม่ค่อยถนัดครับ
เอาจัดแต่งให้เรียบร้อยก่อน
จัดแต่งให้เรียบร้อยก่อน ใต้ตายังรู้สึกเหมือนมีร่องอยู่นะคะ
นะครับอีกแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะค่อยๆดึงให้ทีนึง
น้องเนี่ยมองเห็นแบบนี้ตั้งแต่กี่ขวบคะคุณพ่อ
ย้อนไปแค่ประมาณอยู่ที่7 เดือนครับ
ไม่ใช่ตั้งแต่เกิดหรอ
ไม่ใช่แต่เกิดครับเป็นความสามารถมาจากการปฏิบัติในการฝึกปฏิบัติ
มิวสวย
อะไรนะคะ
มิวสวยค่ะ
มิวสวย
แบงค์อะไร
แบงค์500ครับ
แบงค์500ดูตัวเลขนะ
มิวเปิดตานะ
รีบเปิดตามเลยครับ
แป๊บนึงนะ
เบอร์อะไร
อย่าจับนะอย่าจับผ้านะ
ครับไม่เคย
ไม่แหงนได้ไหมไม่แหงนได้ไหมเอาหน้าลงได้ไหม
มันอยู่ตรงนี้ฮะ
เอาลงหน่อยครับเอาแบงค์ลง
เอาลงเอาแบงค์ลง
ประมาณจะได้
เอาแบงค์
เอาแบงค์
ไม่มองตาม
ลงน้องกบหน้าลงได้ไหม
ลงนะ
ก้มหน้าหน่อยครับ
ตรงนี้6แล้วก็ E 1078แล้วก็5 8
อ่ะพูดสิน้องก็บอกว่า
น้องบอกว่า 6G 107858แต่เลขจริง มาด้วยความเคารพไม่ตรงนะคะ 8B 1078566อ้าว ทำไมผิดอ่ะ
มันมาจากที่แสงด้วยฮะเพราะว่าตรงนี้ที่มันทึบด้วยครับ
มาจากแสงคืออะไรคะ
การฝึกของเขาเนี่ยจะมากับบางคนสงสัยว่าเอียงทำไมนี่ทำไมแสงต้องเข้ารับด้วยไม่ใช่แสงลอดนะครับแสงรับไม่ใช่ว่าเขาจะพิเศษทำได้ทุกอย่างไม่ต้องให้จังหวะเขาด้วยทุกอย่างต้องเป็นจังหวะด้วย นะครับพูดง่ายๆครับคือการรวมสมาธิครับสักพักหนึ่ง นะครับแต่ถ้าว่าเขาไม่ได้เลยทำไมเขารู้ระยะว่าแบงค์500ใช่ไหมครับแต่ทีนี้พอมาอย่าลืมนะครับเมื่อกี้มันกลับด้านนะตัวเลขไม่ได้อยู่ต่อหน้าเขานะครับน้องไม่ได้ใช่เขาไม่ได้จริงแต่เลขมาอยู่ฝั่งคุณหมิวนะไม่ได้อยู่ฝั่งน้อง เลขที่น้องอ่านเมื่อกี้เนี่ยเลขอยู่ฝั่งคุณหมิวใช่ไหมครับ
แต่ถ้ามองทะลุได้ทำไมเห็นไม่ครบทุกตัวล่ะคะ
น้องเขาต้องใช้สมาธิเขาไม่ได้ใช้สายตาในการที่เราเข้าใจกันว่าน้องมองเขารู้หมดไม่ใช่ครับเป็นสมาธิ เป็นสมาธิทั้งหมดเลย ก็อาจจะเป็นไปได้ช่วงระยะเมื่อกี้เนี่ยตอนไปปลายตรงที่ผิดเพี้ยนเนี่ยอาจจะเป็นความ เขินความตกใจอะไรในด้านหน้านี้ก็ได้ นะครับ
ก็รู้สึกไม่มีสมาธิไหมครับ
มันมีความรู้สึกว่า มันทึบแสงด้วยครับ
มันทึบแสง
ใช่เลย
ครับ
พลาดไปนิดนึงครับ
ก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีคนท้าทายถ้าน้องทายถูกจะให้เงิน 500,000 ตรงนั้นสรุปน้องได้รับเงินไหมคะ
ครับ ไม่ได้รับครับเพราะประกาศแต่แรกว่าเราไม่รับการพนันแต่ยินดีให้พิสูจน์
น้องเนี่ยมองเห็นแบบนี้ตั้งแต่กี่ขวบคะคุณพ่อ
ย้อนไปแค่ประมาณอยู่ที่7 เดือนครับ
ไม่ใช่ตั้งแต่เกิดหรอ
ไม่ใช่แต่เกิดครับเป็นความสามารถมาจากการปฏิบัติในการฝึกปฏิบัติ
ปฏิบัติอะไรคะ
นะครับ ปฏิบัติ ฝึก เกี่ยวกับเรื่องธรรมะนะครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นของสิ่งมีชีวิตบางจะไม่เห็นไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตครับ
ครับ หมายถึงว่าอะไรที่มีอุณหภูมิร้อน บางจะไม่ได้เลยฮะ
แล้วก็มองเห็นเลขที่อยู่หลังแบงค์นี่ไหมเมื่อกี้ในคลิป
ได้ครับแต่ขอแบงค์เป็นแนวตั้งหน่อยได้ไหมฮะ
พี่ไว้แนวตั้งอยู่
ไม่ใช่ฮะ เลขมันไม่ใช่แนวตั้งครับ
อ๋อเอาเลขที่อยู่หลังแบงค์เป็นแนวตั้ง
ใช่ใช่
ถูกไหม อ่ะ
ถ้าเป็น มือของเราเองเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
คือหมายถึงว่า อย่างนี้อย่างเงี้ยได้ถูกไหมอ่ะโก้ต้องไม่เอียงหน้านะ
ได้ครับได้
อ่ะ
มันไกลไปนิดนึงอ่ะ
มันไกลไป
นิดนึง
ต้องเข้ามาใกล้เหรอครับ
ใกล้จะอ่านได้เร็วกว่านี้ครับ
ถ้าใกล้จะอ่านได้เร็วกว่านี้
เพราะเลขมันอยู่ด้านนู้น
ด้านนี้ใช่ไหม1 4ตรงนี้ ขออภัยนะ7 G 4 5 8 6 1 1ขออภัยหนึ่ง1 4 1ครับ
อีกรอบสรุปมีเลขอะไรบ้าง
7 4 1 7 4 4 5 8 6 1 4 1ครับ
ท่านผู้ชมคะ7 4 4 5 8 6 1 4 1ถูกต้องนะคะ เราก็ต้องการทำให้ท่านผู้ชมสิ้นสงสัยเพราะว่าต้องยอมรับว่าในโลกโซเชียลเองเนี่ยก็สงสัยในตัวน้องมากเด็กตาทิพย์จริงหรือเปล่ามองเห็นได้ทะลุปลุกโปร่งอ่านใจคนอื่นได้ราวกับว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กวิเศษคนหนึ่งหรือเปล่าเป็นผู้วิเศษหรือเปล่า
ครับ น้องมาจากปฏิบัติครับไม่ใช่ผู้พิเศษเพราะคนอย่างที่ปฏิบัติอย่างน้องมีหลายคนนะครับไม่ใช่น้องคนเดียว
ค่ะอย่างกล่องเนี้ยกล่องแบบเนี้ยมองทะลุของที่อยู่ในกล่องได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าหนึ่งกล่องความหนาของกล่องยังไม่ได้และสีน้ำตาลไม่ได้
กล่องไม่ได้ ถ้าสีขาว
สีขาวต้องเป็นขาวแบบที่ไม่มีอะไรนี่เลยแต่ก็ต้องใช้เวลาในการดูเนี่ยเป็น10 นาทีขึ้นไปและนั่งสมาธิด้วย
ยัง ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นครับเพราะเราถูกฝึกมาว่าแค่มองผ่านที่ตรงหน้าแล้วมีอะไรเอาง่ายๆ 100% น่ะน้องทำได้อยู่ 40% นะครับส่วนที่เคยบอก 50-60 นั้นนั่นคืออย่างอื่นรวมกันเข้ามานะฮะตรงนั้น
และสดๆร้อนๆแม่ของเด็กทั้งสองคนออกมาเคลื่อนไหวแล้วโดยเธอยืนยันว่าเด็กทั้งสองไม่ใช่เด็กวิเศษเป็นเด็กธรรมดาที่อยากเล่นกับเพื่อนๆและที่สำคัญคือเด็กต้องได้รับการศึกษา Facebook ของหญิงรายหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นแม่แท้ๆของน้องโก๊ะปิดตาโพสต์ข้อความว่าแด่ลูกทั้งสองที่เกิดมาทำให้แม่ได้รู้จักความรักและความห่วงใยที่บริสุทธิ์ เวลาที่เหลือต่อจากนี้แม่จะสู้เพื่อเจ้าทั้งสองขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกแม่อีกไม่นานเราจะได้พบกันแม่จะทำทุกอย่างเพื่อเจ้าทั้งสองความสดใสของหนูจะกลับมาวันแม่ปีนี้ขอให้บุญที่แม่ทำส่งผลให้ลูกทั้งสองปลอดภัยจากอันตรายขอให้พ้นทุกข์ในเร็ววันฟ้าหลังฝนที่สดใสรอเจ้าอยู่แล้วเจอกันนะเด็กๆเด็กทั้งสองไม่ใช่เด็กวิเศษเป็นเด็กธรรมดาที่อยากเล่นกับเพื่อนๆและที่สำคัญคือต้องมีการศึกษาหมดเวลาสนุกแล้วค่ะ ทั้งนี้แม่ของเด็กทั้งสองยังกล่าวอีกว่าขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ เธอกลัวว่าพ่อของเด็กจะข่มขู่ให้เด็กเลือกอยู่กับพ่อเท่านั้น และอยากให้สังคมรับรู้เรื่องราวนี้ เพื่อให้ลูกได้เห็นว่าแม่ยังรักและเป็นห่วงลูกเสมอ พร้อมพยายามหาทางแก้ไขเกี่ยวกับลูกทั้งสองอยู่ แม่ไม่ได้อยู่เฉย แต่มีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้ไม่สามารถนำลูกออกมาจากตรงนั้นได้ เวลาผ่านมา2 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอเด็ก พ่อปิดกั้นไม่ให้ลูกพบแม่ หากอยากเจอก็ต้องอยู่ร่วมกันกับพ่อ ซึ่งเธอไม่สามารถทำได้ด้วยเหตุผลหลายประการ แม่กลัวว่าหากถึงวันที่ศาลตัดสิน เด็กอาจไม่กล้าเลือกแม่ เพราะกลัวพ่อ และไม่แน่ใจว่าเด็กโดนปลูกฝังอะไรบ้างในช่วงที่ผ่านมา เธอเพียงอยากให้ลูกรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแม่ก่อนขึ้นศาลว่าแม่ยังเป็นห่วงและรักลูกมาก ขอบคุณทุกกำลังใจ แม้ตอบคอมเมนต์ไม่หมด แต่รู้สึกซาบซึ้งใจทุกข้อความ